กาแฟวันนี้ขมเป็นพิเศษเลยนะ
เป็นเพราะว่าเราเข้าใจถึงความเจ็บปวดของมีน
ฉันคิดว่าถ้ามีวันหนึ่ง พวกเขามีลูกได้จริงๆ พวกเขาต้องรักลูกมากแน่ๆ
เธออยากช่วยพวกเขาเหรอ
คำว่าทำสุดความสามารถมันพูดง่าย แต่ฉันอยากพูดและทำได้มากกว่า
แต่เราเป็นหมอ จำเป็นต้องทำสุดความสามารถช่วยให้เขามีลูกไหม
ภาวะมีบุตรยากก็ถือเป็นโรคชนิดหนึ่ง เราต้องรักษาคนไข้
แต่ใช่ว่าผัวเมียทุกคู่มีลูกเพราะรักกันหรอกนะ วันนี้วินเซนต์พาภรรยามา แต่ไม่ใช่ผู้หญิงที่เราเห็นคืนนั้น
เขานอกใจเหรอ
วินเซนต์ขอร้องฉันไว้ว่าอย่าบอกภรรยาเขา ฉันก็เลยหาข่าวเก่าในเน็ต ถึงรู้ว่าผู้หญิงที่เราเห็นคืนนั้น เป็นแฟนที่วินเซนต์คบมาหลายปี แต่เป็นเพราะครอบครัวกดดันหาว่าอายุมากมีลูกยากสุดท้ายวินเซนต์ก็เลยตัดสินใจแต่งงานฟ้าแลบกับผู้หญิงที่เด็กกว่า
นายเชื่อข่าวในเน็ตด้วยเหรอ อีกอย่างต่อให้วินเซนต์แต่งงานกับผู้หญิงที่เด็กกว่าเพื่อมีลูกสืบสกุล ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับหมออย่างเรานี่
ฉันรู้ว่าศีลธรรมกับโรคมันไม่เกี่ยวกัน หมอควรจะให้ความเสมอภาค แต่เพราะว่ามีบุตรยากไม่เหมือนกัน ผลรักษาที่สำเร็จ เป็นการสร้างชีวิตใหม่ แต่สองคนที่ไม่ได้รักกัน ต่อให้มีลูกด้วยกันจริงๆลูกคนนี้ก็จะไม่มีความสุข ชีวิตใหม่นี้ ไม่เคยถูกรอคอย ให้มาเกิดบนโลกใบนี้
พ่อนายไม่รักนายก็จริง แต่แม่นายรักนายมาก ผู้หญิงตัวคนเดียวต่อให้ต้องตายก็ยืนยันที่จะคลอดนาย นายรู้ไหมว่าเขายิ่งใหญ่มาก
不会道别，但共你已经难开始。那么熟练，不开口已经在身边。